สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคน คลิปนี้แอนพาเข้าป่าเก็บเห็ดเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาป่าหลังบ้านจ้า แอนฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ
น้องเอ้ย มึง พูดถึงว่ากะแน่นเติบอยู่เด้พี่น้อง แน่นเติบอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิแกงใส่ ว่าสิเก็บไปแกงใส่อันนี้ไหมพี่น้อง บักอื้อไหม ยุงก็หลายหลายเลยจ้ะเด้อ ยุงหลายพี่น้อง โอ้ย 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 <laughs> ก็จะกัดเฮาให้ได้นี่ กัดหน้านี่ ไปหาตัวกันพี่น้อง ว่าสิได้แกงน้อยใส่บักอื้อบ่จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะ โอ้ย สภาพ คือแบบว่า <laughs> ทากกินหมดแล้วพี่น้อง เนี่ย กกขา อ้าว ได้ส่ำนี้ก็ดีละจ้ะ แกง สิเก็บไปแกงใส่บักอื้อ เดี๋ยวไปหาเรื่อยๆ พี่น้อง เผื่อมันพ้อตื่มกันเนาะ ที่เก่าพี่น้องจ้า ที่มันพ้อข้างทางนี่ล่ะ อี เบิ่งนี่ ตะปุติปิ รู้สึกว่ากะได้อะ บ่เบาไปอะพี่น้องจ้า บางคนถามว่าเคาะอีหยังพี่น้องจ้า มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดแล้วมันเคาะแล้วมันได้ยินเสียงเห็ดจังซี่แหมจ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง เจินเทินอยู่ เฮ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งนำกันเด้อ นี่ละ โอ้ย ยุงก็ได้เนาะ มันก็น่าแน่นบ่ ถือว่า โอเค แน่นเติบ โอ้ย สามสี่ดอกอยู่นี่ แกงใส่ โอ้ ใส่เบิ่งกันนะ ใส่ โอ้ พี่น้อง ก็บางคนก็ว่าเสียดาย บ่ต้องเสียดายดอกจ้า เพราะว่าเห็ดเผิ้งหวานมันหลายอีหลีพี่น้องจ้า เฮาก็เลือกกินอันนั้นเนาะ มันหลายอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าหิเด้จ้า มันหลายจ้า เฮาก็เลือกกินส่วนดีๆ เนาะ อันส่วนบ่ดีก็ถิ่มไว้ให้พวกแมงพวกอิหยังในป่านี่ล่ะจ้า เขากินโลด
ออกจากป่าแล้วพี่น้องจ้า ไปเก็บบักเขือนำกันเลยจ้า สดๆ หน่วยงามงาม ยังพอมีให้หน่วยกินอยู่จ้า แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักอีตู่นำ ผักอีตู่นี่ก็หอมห่วยๆ จ้า ปลูกไว้ในโครงผัก ปีนี้ปลูกไว้ในโครงผักเพื่อที่จะแบบว่าให้เขาออก ให้เฮายืดระยะเวลาให้ได้นานที่สุดนะจ้า เพราะว่าเดี๋ยวอากาศก็จะเริ่มเย็นตัวลงแล้วเนาะจ้าเนาะ ไปเด็ดใบบักกูด ปลูกไว้ในกระถางจ้า หอมห่วยๆ ใส่หม้อส่ำนี้ก็หอมแล้วจ้า ใส่หม้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หอมห่วยๆ ตั๊ว แกงลาวเฮานี่สิขาดบ่ได้ คือตะไคร้แล้วก็ใบบักกูดนี่ล่ะจ้า หลังจากนั้นก็ไปหั่นตะไคร้ แล้วก็หั่นเห็ด หั่นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องจ้า เนี่ยจ้า เห็ดก็ถือว่าแบบใช้ได้อยู่จ้า ข้างในก็บ่มีแมงหลายปานใด รอเวลาอีกประมาณสักช่วงประมาณปลายๆ เดือนพี่น้องจ๋า เห็ดก็สิงามกว่าเก่าจ้ะ หนอนแทบจะบ่กินเลย บ่กินเลยล่ะจ้ะ ข้างในไอ้ตัวเห็ดนี่ โอ้ย ขาวจั๊วะเลยจ้ะ รอลุ้นไปนำกัน รอชมเบิ่งคลิปไปโดนๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดช่วงไอ้ฤดูใกล้ฤดูหนาวเนี่ย แฮงงามจ้ะ ขาวจั๊วะเลยจ้ะ รอบนี้ก็ว่าสิแกงใส่บักอึ บักเขือ หน่อไม้ แกงใส่ทุกอย่างล่ะจ้ะ แกงรวมๆ แหมจ้ะ เพราะว่าผักอีตู่สดๆ ก็อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ หอมๆ จั่งซี้ เก็บเกี่ยวความสุขช่วงนี้ไว้ก่อนจ้ะ ยามมีของสดๆ ไว้แต่กินจั่งซี้แหมจ้ะ บักอึตัวนี้ก็เป็นบักอึพันธุ์ถุงทองจ้ะ เหนียวมันดีมากๆ เลยพี่น้องจ้ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ไปซื้อมาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละจ้ะ อยู่ต่างแดน ช่วงเวลาของหน้าร้อนจั่งซี้ก็ปลูกไว้แต่กินจ้า เฮาบ่ได้ปลูกเพื่อที่จะรวยดอกพี่น้องจ้า ก็ปลูกไว้เพื่อความประหยัดเนาะจ้าเนาะ แล้วก็เก็บกินสดๆ จากต้นที่เฮาปลูกจั่งซี้ รสชาติเขาจะดีกว่าที่เฮาไปซื้อเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดมีที่มีทางก็ปลูกไว้กินพี่น้อง ปลูกเพื่อลดค่าใช้จ่าย บ่แม่นว่าปลูกเพื่อรวยจ้า <laughs> บางคนก็ว่าปลูกจั่งใดก็บ่รวยดอก บ่แม่นจ้าพี่น้องจ้า ปลูกไว้เพื่อลดค่าใช้จ่ายเนาะจ้าเนาะ หน่อไม้ก็ไปเก็บมาตั้งแต่ต้นๆ เดือนพู้นล่ะพี่น้องจ้า กลางๆ ปี จำเดือนจำมื้อจำเว็นผิดล่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ทุกอย่างเลยจ้า รอบนี้ก็คือแบบว่าทั้งบักอึ ทั้งบักเขือ ทั้งหน่อไม้ เอาแบบคล้ายๆ ก็สิอาจจะเป็นแกงเปอะเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายดอกจ้า แกงอีสานบ้านเฮาก็จะประมาณนี้ล่ะจ้า ใส่หัวหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไป บักพริก ช่วงนี้แอนก็ยังบ่ทันใส่บักพริกลงไปดอกจ้า เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวตรงกับวันเสาร์ ลูกๆ สิจามจ้า บักพริกนี่ก็ขอเป็นแบบว่า ให้แบบว่ายังค่อยใส่ เพราะว่าดูดควันแล้วเด้พี่น้อง มีเครื่องดูดไอ้ควันดูดกลิ่นอยู่ เอาบ่อยู่จ้า เพราะว่ากลิ่นมันฉุน กลิ่นมันฉุนแฮงจ้า หลังจากนั้นก็ต้มไปพี่น้องจ้า โยนทุกสิ่งทุกอย่างน่ะลงไป บ่มีหยัง เครื่องปรุงมีน้ำปลา ปลาร้า ผงชูรส แล้วก็เกลือจ้าพี่น้องจ้า ใส่น้ำใบยานางกระป๋องลงไปนำจักหน่อย เพิ่มความเจ้มจ้นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ตำข้าวเบียร์ แช่ไว้คราวเดียวลืมแช่ ก็เลยตำบ่ค่อยแหลกดอกข้าวเบียร์ก็ได้ แต่ว่าขอได้ใส่พี่น้องจ้า ต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็สุกเอง เหนียว หอมห่วยๆ จ้าพี่น้องจ้า สมกับเป็นเห็ดเผิ้งหวานอยู่เด้พี่น้องจ้า แกงออกมานี่หวานจ๊วยๆ เทิงบักอึ เทิงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นรสชาติหวานออกมาแบบว่าดับเบิลเลยจั่งซี้นะ ตอนแรกอะมันคือหวานคักแท้ แอนกินน่ะนะ ก็เลยแบบแซ่บพี่น้อง แบบมันหอม มันหอมผักอีตู่ แล้วก็รสชาตินี่มันได้แบบแซ่บมากๆ เลยจ้ะ เนี่ยพี่น้องจ๋า แอนกินบ่หมด แอนก็จะเอาใส่กล่องแช่ฟรีซไว้จ้า เพราะว่ายามเฮาหิวเฮาก็เอาออกมากินได้ทีหลังจ้า
แล้วแล้วพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่ ใส่หน่อไม้ ใส่บักอึหรือว่าใส่ฟักทอง ตำข้าวเบียร์ใส่นำพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ แกงรวม เว้าง่ายๆ ประมาณว่าแกงเปอะไปจั่งซั้นพี่น้องจ๋า บักเขือ บักอึ เห็ดเผิ้งหวานเก็บมาได้ ใส่ลงไปเลยพี่น้องจ๋า หอมปลาแดกนัวผงชูรสพู้นแหล้ว หอมผักอีตู่พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ มา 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 มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ